สวัสดีครับ มาพบปะกับทีมงานสร้างอุ๋ยเราครับผม วันนี้มาเบิ่งภารกิจที่หยังครับนี่ สมิธโตโมครับกำลังแต่งทางครับผม แต่งทางลงมาแม่น้ำครับผมแม่น้ำมูล นี่ ส่วนสิมาเฮ็ดที่หยังครับรอติดตามรับชมครับผม ครับ ฝากน้ำพี่น้ำน้องอีกแล้วครับผม มื้อนี้ประธานเฮ็ดงานครับแต่พาไปเบิ่งภารกิจเริ่มต้นก่อนครับ สมิธโม LT 200ครับโดยเสียเอครับ มื้อนี้อยู่อำเภอโพนทรายครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เขาเอิ่นท่าทรายหยังครับพี่
ท่าทราย S77
ฮะ
S77
ท่าทราย S77 ครับผม
บ้านปะคุณ
บ้านป่าคูนครับ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาครับผม
บ137ไปสอง
กำลังแต่งทางลงมาครับผม
ก็หนึ่งเบียด
นี่ครับส่วนสลิงก็พร้อมแล้วครับผม ส่วนเสียที่ยังครับ
ไกล
ติดตามรับชมครับผม ตอนต่อไปครับ นี่ครับวางสลิงไว้เรียบร้อยแล้ว มีอะไรอยู่ใต้น้ำครับ ถ้าเบิ่งได้พี่น้องได้ถ้าเบิ่งได้อย่าหนีเด้ เอาลุยๆเสียลุยๆ มาดฝีมือขนาดครับ
สัญญาณมาขัด
ฮะลูกพี่โมแม่นบ่ได้ถมมูลเด้นะฟังวันนี้ <laughs> ฮะ มาดอันนี้ถมมูลเฮ็ดหยังครับ ถมมูลเฮ็ดหน้าปังบ่นี่ แต่งทางลงครับผม
ยาเปียแมน ก็ไปสองเนี่ย
สองก็ไปสอง
ก็หนึ่งเนี่ย
อีก1 กิโลถึงสะพานลาดครับ
รับลูกได้1 2 3 4 5
16 ปี
ก็เสาเขาดีจริงๆเนาะ
ดีเครื่องเล็กรับได้
ใช้เครื่องเล็กถูกต้อง
มาพ่นวิทยุออกมาครับผม
ใช้เครื่องเล็กถูกต้อง
ถูกเครื่องเล็กเครื่องเล็ก
การเลยนั่งอยู่ ริมมูลเลยเนี่ย
โอ้เนียนกิบครับเสียเอครับ ว่าแม่นเอารถเกรดเดอร์มาเกรดครับ อยู่ในท่าเตรียมครับ มันนี่อยู่ริมมูลนะพี่น้องนะอยู่ริมมูลครับผม ภารกิจลากเรือดูดทรายครับผม เพิ่นบ่ทันได้ว่าจ้างที่งานสร้างไว้ดอกครับ เพิ่นขอแมคโครร่องก่อน คันบ่ขึ้นจังไดกะเพิ่นกะสิให้ทีมงานสร้างไว้ครับ เขามาร่วมกู้ครับผม ฝากน้ำพี่น้ำน้องคือเก่าครับ หน้าฝนมาแล้วครับบ่ว่าจะเป็น รถเกี่ยวข้าวรถแมคโคร ติดลมตกสาตกคลองครับช่างอุ้ยช่วยได้ครับ 087 874 9987บ่ขึ้นบ่เงินคือเก่าครับ สิอยู่ไกลอยู่ไกล โทรปรึกษาหารือได้ครับผม บ่ว่ากันครับผมบ่จ้างบ่ว่ากันครับบ่จ้างก็บ่เป็นหยังปรึกษาหารือได้ครับ ทีมงานสร้างอุ้ยครับผม แต่งถนนลงมาก่อนครับ เป้าหมายเฮาก็อีกประมาณ60 เมตรครับผม อยู่คนละฝั่งของแม่น้ำมูลครับ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาครับผม พุ่นแล้วครับเป้าหมายครับ อยู่บริเวณเรือ ดูดทรายอีกคันหนึ่งครับผม มันจะมีเรือดูดทรายลำหนึ่งจมอยู่ข้างๆกันครับผม จมได้3 มือแล้วครับ มาลากแล้วเมื่อคืนครับบ่ขึ้นครับ สะเก็นขาดก่อน แต่เรือไม่ขยับครับ เรือดูดทรายนะพี่น้องเด้อ นี่ครับอยู่กลางแม่น้ำมูลครับอยู่คนละฝั่งพุ่นล่ะ อันนั้นฝั่งจังหวัดสุรินทร์ครับ อีกฝั่งที่ผมยืนคือจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เป้าหมายของเราคือลากเรือครับผม จังหวะนี้ก็เบิ่งรถแมคโครแต่งถนนหนทางก่อนครับ เพื่อที่ลงมาลากเรือครับผม เพิ่นลากแล้วเมื่อวานครับแต่บ่สำเร็จครับมื้อนี้สิลองใหม่ คันบ่ได้จังใดก็ทีมงานสร้างอุ้ยก็ สิได้ลงมือครับผม ว่าเรื่องราคาแล้วครับผมแต่บ่ทันเพิ่นบ่ทันได้สรุปจ้างครับ เบิ่งแมคโครเฮ็ดทางก่อน ขณะนี้ครับ แต่งทางเกือบเสร็จแล้วครับผมรอนักประดาน้ำ รอนักประดาน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ กำลังเดินทางมาแล้วครับเหลืออีกประมาณ1 กิโลที่ถึงครับผม เพราะว่าตำแหน่งที่เรือโลมอยู่นั่น น้ำลึกประมาณ12 เมตรครับ ถ้าบ่มีเครื่องซอยหายใจก็บ่สามารถที่สิลงได้ครับ คันบ่ชำนาญงานพอ เป็นเจ้าหน้าที่ กู้ภัยครับจากอำเภอรัตนบุรีครับผม เดินทางมาใกล้สิฮอดแล้วครับ เพื่อสิมาดำน้ำลงไปผูกสลิงให้รถแมคโครครับได้ลากเรือ ดำเรือดูดทรายขึ้นมาณตำแหน่งที่ต้องการครับผม ไอ้ใส่รถคันนี้ครับลองลากมังกร สิขึ้นก็บ่ขึ้นครับก็รอเบิ่งครับ เมื่อวานลองดึงเบิ่งแล้วครับสลิงขาดครับผม บ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บครับปลอดภัยครับ ปลอดภัยดีครับ นี่ครับ แต่งริมฝั่งครับลงหอดแม่น้ำมูลเลยครับผม ขณะรอเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำครับผม ขอยุติคลิปนี้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ เพราะว่า ทีมงานยังมาบ่ทันฮอดครับ คันมาฮอดแล้ว ช่างอุ้ยก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นปฏิบัติหน้าที่แบบใดครับ รอก่อนนะครับเด้อ ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ มีปัญหาเรื่องรถติดลมครับ เพราะว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวรถแมคโครครับ ฝากนำพี่นำน้องครับ ทีมงานช่างอุ้ยครับ ให้คำปรึกษา หารือได้ครับผม 087 874 9987 ฝากนำพี่นำน้องนะครับเด้อ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ